เอ็งทำขนมนี้เป็นด้วยหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมหม้อแกงจ้ะ
อืมเอ็งนี่เก่งจริงเลยยังจัน
หอมนะเนี่ย
น่ากินมากเกิดมาข้าเพิ่งเคยได้กินตอนไปเมืองเพชรเมื่อปีกลายหลังจากนั้นข้าก็ไม่เคยได้กินอีกเลย
โอ
เอ็งเป็นค้นเมืองเพชรหรือ
จ้ะ
ใครเป็นคนทำหม้อแกง ใช้ไข่กี่ฟองใช้น้ำตาลไปมากเท่าไหร่
ฉันเองจ้ะ ฉันเป็นคนทำ
เธอชื่ออะไร ฉันไม่เคยเห็นหน้า ไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม
ฉันชื่อจันจ้ะ ฉันต้องขอโทษคุณนายด้วยนะจ๊ะ ที่ไม่ได้บอกว่าจะทำหม้อแกงแล้วก็ถือวิสาสะทำเลย
จะขอโทษทำไมกันล่ะ ไอ้ที่เรียกมาเนี่ยก็จะมาถามนี่แหละว่าใครเป็นคนทำ ทำไมถึงได้อร่อยขนาดนี้
ไหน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  คนไหนคนไหน คนไหนทำขนมหม้อแกงกับขนมตาล อร่อยถูกใจฉันนักฮะ
ฉันเองจ้ะ
มา แม่จัน เข้ามารับเงินสิจ๊ะ
จันน่ะกำลังหางานรับจ้างอยู่ ถ้าคุณนายมีอะไรเนี่ยเรียกใช้ฉันกับจันได้เลยนะจ๊ะ
อืม ถ้างั้น พรุ่งนี้มาหาฉันที่บ้าน ฉันกำลังต้องการคนช่วยงานอยู่พอดี
จ้า ดวงใจ เป็นอะไรหรือเปล่าลูกหึ วันนี้น้องๆดื้อเหรอลูก
ไม่หรอกจ้ะ หนูแค่อยากเรียนหนังสือ หลวงพ่อบอกว่าโรงเรียนอยู่ใกล้ๆที่นี่เอง หนูขอไปเรียนหนังสือได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวขอแม่ทำงานสักพักนะลูก แม่สัญญาว่าลูกๆของแม่จะได้เรียนหนังสือกันทุกคน
จริงเหรอจ๊ะแม่ หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ และช่วยแม่ดูแลน้องๆด้วยจ้ะ
เก่งมากลูก
สมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปอย่างใจต้องการ ขอแค่เช้าของวัน